สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ไปเช่าอุปกรณ์กางเต็นท์นอนริมแม่น้ำกับบรรยากาศสุดจะร่มรื่นนะครับ เป็นอีกหนึ่งลานกางเต็นท์นะครับที่ผมประทับใจสุดๆที่หนึ่งเลยนะครับ ตั้งแต่ที่เคยไปกางเต็นท์มาในหลายๆที่นะครับ พร้อมกับไปเดินเที่ยวที่น้ำตกเอราวัณครบทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับ ลองดูนะครับเผื่อจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่อยากจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณแบบสองวันหนึ่งคืนแบบผมนะครับ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซุยไปวันๆนะครับ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ว่าคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ระยะทางจากบ้านผมอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณระยะทางก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางจาก จี พี เอส ก็ประมาณ สี่ ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ยังไม่รวมเวลาพัก รวมระยะทางไปกลับในทริปนี้ ห้าร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับผมเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ไปทั้งหมด สอง ครั้งเป็นเงินประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ บาท ค่าใช้จ่ายในการกางเต็นท์ที่อุทยานแผ่นปูรองนอนหมอนเต็นท์เสื่อปูหน้าเต็นท์ค่าเข้าอุทยานอะไรต่างๆ รวมเป็นเงินแล้วประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ นอกจากนั้นอุปกรณ์ที่ให้แสงสว่างในทริปนี้นะครับ ผมก็เอาเจ้าโคมไฟจากค่าย Flextail มาใช้ในทริปนี้ทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ นั่นก็คือเจ้า Flextail Max Lantern ที่ผมทำคลิปรีวิวไว้ก่อนหน้านี้นะครับ และอีกหนึ่งอันก็คือเจ้า Flextail Tiny Repeller S นะครับซึ่งเป็นโคมไฟที่สามารถเป็นเครื่องไล่ยุงได้ในตัวเดียวนะครับ มีโหมดป้องกันยุงได้ถึง สาม ระดับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด camping Outdoor หรือโหมด Super Mode นะครับ ก็สามารถป้องกันเราจากยุงได้ในทุกๆกิจกรรมนะครับ นอกจากนั้นยังให้แสงสว่างยาวนานสูงสุดถึง สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ และยังป้องกันน้ำได้ถึงระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปรีวิวเต็มๆสำหรับเจ้าโคมไฟตัวนี้ให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ส่วนค่าอาหารในทริปนี้คร่าวๆสำหรับเราสองคนก็จะตกมื้อละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง สองร้อย บาทไม่เกินนี้นะครับ อันนี้จะหมดมากหมดน้อยก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้สรุปมาให้เพื่อนๆฟังนะครับ
โอเค ตอนนี้เราก็ถึงแยกที่จะเลี้ยวไปอำเภอกำแพงแสนแล้วนะครับ ใน จี พี เอส บอกว่าเราเหลืออีก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กิโลนะครับ เราก็จะถึงที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณแล้วนะครับ
หลังจากที่เราเดินทางมาจากบ้านได้ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ผมก็จะแวะกินข้าวแถวๆปั๊มน้ำมันปตท.ลำลูกบัวนะครับ ถ้าเกิดจากบ้านผมมาถึงที่ปั๊มน้ำมันลำลูกบัวระยะทางมันก็จะประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ เวลาออกทริปเดินทางนะครับ เวลาขี่รถผมก็จะพักทุกๆ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ เพื่อไม่ให้มันเหนื่อยมันล้าจนเกินไปนะครับ
จุดสังเกตปั๊มน้ำมันที่ผมจะพักบ่อยๆก็คือเราจะเห็นเครื่องบินใหญ่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ ปึ๊บเลยไฟแดงไปก็จะเป็นปั๊มปตท.เดี๋ยวเราจะจอดกินข้าวกันที่ปั๊มปตท.ข้างหน้านะครับ นั่นไงข้าวราดแกงเปิดอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวกันที่ร้านนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ โอเค อ่ะ โอเคนะครับเอ้ย ตอนนี้แปดโมงยี่สิบเก้านาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับ เหลืออีกประมาณร้อยแปดสิบเฮ้ยร้อยสี่สิบกิโลนะครับ จากปั๊มน้ำมันลำลูกบัวนะครับ รู้สึกว่า พอเปลี่ยนมาใช้เป็น Forza แล้วมันก็สบายขึ้นนะครับ ขี่ง่ายนะครับ อัตราเร่งดีนะ อัตราเร่งดี แต่การกินน้ำมันก็ อาจจะกินกว่าเวสป้านิดนึงตามซีซีมันนะครับ แต่ตอนขี่เวสป้าก็คือเวสป้ามันไม่เดิมนะครับ มันมีชามแต่งมีอะไรรอบเครื่องมันจะสูงอยู่ตลอดนะครับ มันก็กินกว่านี้ กินกินกว่าในเล้งปกตินะครับ แต่ Forza เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ในจอขึ้นว่าอัตราการสิ้นเปลือง สามสิบสามจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็โอเคนะครับ ขี่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ร้อยมาตลอดทั้งทางเลยนะครับ เอ้ย เดี๋ยวลืมเปิดแมปแป๊บนึง อ่า โอเคนะครับ เหลืออีก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลนะครับ ใน จี พี เอส บอกว่าเราจะใช้เวลาอีก สองชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็จะไปถึงที่อุทยานแล้วนะ โอเค ไปกันต่อยาวๆครับผม สองชั่วโมงก็น่าจะถึงประมาณ สิบ สิบเอ็ดโมงนะครับ ประมาณนี้นะ ไป ลุย
ประมาณ สิบโมงเกือบๆ สิบเอ็ดโมงนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่ทางเข้าเขื่อนศรีนครินทร์แล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็อีกไม่ไกลก็จะถึงที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณแล้วนะครับ
อ่ะ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ เอ๊ะ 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 สะพาน โอ้ แม่น้ำแควนะครับ ตรงนี้
หลังจากที่เราขี่รถข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแควใหญ่มาแล้วนะครับ ขับตาม จี พี เอส ไปเรื่อยๆ อีกไม่ไกลเราก็จะถึงที่ทางเข้าอุทยานแห่งชาติเอราวัณแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปที่ทางเข้าอุทยานแห่งชาติกันเลยดีกว่านะครับ
ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเอราวัณนะครับ เราสามารถ จ่ายค่าเข้าอุทยานได้ทั้งเงินสดแล้วก็แบบโอนแบบสแกนก็ได้นะครับ เราก็จะได้ตั๋วเป็นแบบ คิว อาร์ code นะครับ ถ้าเกิดเรา จ่ายแบบโอนนะ อย่างครั้งนี้ผมจะจ่ายเป็นเงินสดนะครับ มันแล้วแต่คนสะดวกนะครับ มันจะมีสองช่องนะครับ ถ้าเกิด จะสแกนก็ให้เราไปทางขวานะครับ ถ้าเกิดจ่ายเงินสดเราก็ให้เราไปทางซ้ายนะ อุทยานเปิด ขายค่าเข้าบัตรตั้งแต่แปดโมงถึงบ่ายสามครึ่งนะครับ
คนไทยทั้งหมดเลยเนาะ
ครับ
คนไทยเนาะ
คนไทยครับ
ร้อยบาท
ถึงที่ด่านทางเข้านะครับ เราก็จะได้เสียค่าเข้าอุทยานผู้ใหญ่คนละ หกสิบ บาทนะครับ รถจักรยานยนต์อีก ยี่สิบ บาทนะครับ ก็รวมเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ที่ด่านทางเข้านะครับ
ครับ อ่าโอเค แล้วก็จ่ายค่าทางเข้าอุทยานเรียบร้อยนะครับ ก็ขี่เข้าไปอีกหนึ่งกิโลนะครับ ต้องเก็บตั๋วไว้ด้วยนะครับ ก่อนทางเข้าจะมีเจ้าหน้าที่เขาคอยตรวจเอ่อบัตรที่เราซื้อเข้ามาเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเกิดเราสแกนจ่ายก็ต้องเอา คิว อาร์ code ให้เจ้าหน้าที่ดูก่อนเข้าอุทยานนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูไปแบบยาวๆเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เอราวัณนะครับ
กี่คันนะคะ คันเดียวใช่ไหม
คันเดียวครับ
เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ตรงไปเลี้ยวซ้ายนะคะ
ครับ
หลังจากที่เราผ่านด่านตรวจค่าเข้าอุทยานมาแล้วนะครับ ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเจอกับลานจอดมอเตอร์ไซค์นะครับ ตรงนี้เราต้องจอดรถไว้แล้วก็เดินไปลงทะเบียนการกางเต็นท์ที่จุดบริการค้างแรมของอุทยานนะครับ ก็สามารถจอดรถแล้วก็เดินไปลงทะเบียนได้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะเก็บบัตรประจำตัวประชาชนเราไว้นะครับ พร้อมกับให้เอกสารที่เราจะต้องไปยืมอุปกรณ์กางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์นะครับ ตรงนี้ก็ลงทะเบียนไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ใช้แค่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ยังไม่ต้องจ่ายเงินจากตรงนี้นะครับ เราจะจ่ายเงินอีกทีก็ต่อเมื่อเราออกมาจากลานกางเต็นท์ในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ
จอดรถก่อน จอดตรงนี้ได้ไหมครับ แป๊บหนึ่งโอเคครับ อ่า เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนก่อนนะครับ
สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกประทับใจมากๆนะครับเกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราจะทำอะไรนะครับก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่โอเคมากๆนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาครั้งแรกนะครับไม่ว่าเราจะไปทางไหนอะไรเราก็รู้สึกว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่ทุกๆที่นะครับก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องง่ายมากๆนะครับทั้งการบริหารจัดการอะไรต่างๆเขาก็ทำได้ดีมากๆนะครับอันนี้ผมขอชื่นชมเลยนะครับ
เดี๋ยวไปติดต่อเช่าเต็นท์ที่เจ้าที่ด้านในแล้วพรุ่งนี้ตอนออกค่อยมาจ่ายเงินแล้วก็รับบัตรคืนนะคะ เอารถเข้าไปได้ค่ะตามเส้นทางด้านยัง
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
เหลือใบเดียว พี่ฉลามไม่อยู่ไปทาง
โอเค ได้แล้ว
เออให้
ก็คืออย่าเพิ่งจ่ายเงินใช่ไหม
ใช่แต่มาลงทะเบียนก่อน
ลงทะเบียนแล้วก็เข้าไป เลือกอุปกรณ์
ไปเลือกเต็นท์อืมข้างใน
โอเค
พอเราจะกลับก็ค่อยมาจ่ายเงินค่ะ
โอเค ไป อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าให้เราขี่รถเข้าไปด้านในได้เลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์นะครับหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับถ้าเกิดเราจะมากางเต็นท์เราก็สามารถขี่รถเข้าไปที่ลานกางเต็นท์ได้เลยนะครับตรงนี้ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับถึงจะเข้าไปได้นะครับถ้าเกิดเรายังไม่ลงทะเบียนเจ้าหน้าที่เขาก็จะไม่อนุญาตให้เราเข้าไปที่ลานกางเต็นท์ได้นะครับ
อู้อู้อู้ ขี่เข้าไปได้เลยใช่ไหมครับ ครับ ตรงอย่างเดียว โอเคเราตรงเข้าไปนะครับ ขวามือตรงนี้เป็นทางไป เข้าที่น้ำตกนะครับ
เดินไป
ต้องเดินไปนะ แล้วก็จะมีรถกอล์ฟเดี๋ยวเราไปลานกลางเต็นท์กันก่อนนะครับ นี่มีป้ายบอกชัดเจนนะครับ ว่าให้ขับรถตรงไปนะ อ่าโอเคนะครับ ตรงนี้ก็ถึงลานกลางเต็นท์เราก็เลี้ยวเข้า โอ้ มีน้ำด้วยนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราขี่เข้าไปข้างในเลยนะ
ระวังนะมันลื่นเลย
โอ้ มีน้ำด้วย โอเค ปึ๊บตรงเข้ามานะครับ ศูนย์บริการอุปกรณ์พักแรม เดี๋ยวเราต้องจอดตรงนี้ก่อนเนาะ
ใช่
ตรงนี้ปะอ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ เราจอด นี่ไง เราจอด
ก่อน
ฮะ โอเค ไป อาคาร อุปกรณ์ที่พักแรมนะครับ
หลังจากที่เราได้ใบกระดาษจากจุดติดต่อพักแรมมานะครับ เราก็จะต้องมาเลือกอุปกรณ์กันที่จุดบริการอุปกรณ์ camping ตรงนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะถามว่าเอาอะไรบ้างอะไรยังไงเราก็บอกเจ้าหน้าที่ไปนะครับ
ยังยังจะได้ใช่ไหมครับ โอเค
เงื่อนไขของการเช่าอุปกรณ์ camping นะครับ ก็คือเราต้องเอามาคืนก่อนเที่ยงวันพรุ่งนี้นะครับ คืนปุ๊บเราก็จะได้บิลไปชำระเงินจากจุดบริการค้างแรมจากด้านหน้าที่เราติดต่อมานะครับ ตรงนี้จะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ
ครับผมไป ส้มถือหมอน เดี๋ยวเขาถือ
ขี่รถไปตรงนู้นได้เลยนะคะ
เข้าไปได้เลยใช่ไหมครับโอเค
ค่ะขี่รถเข้าไปได้เลยจอดได้เลย
โอเค โอเคครับ
แล้วของเจ้าหน้าที่พี่ผู้ชายอีกคน
ได้ครับ
โอเคค่ะ
ไป อ่า โอเค
ใช่ไหม
เออ ไป โอเค เราก็ได้อุปกรณ์กางเต็นท์มาแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่บอกว่า ข้างในยังพอมีเหลือนะครับ ถ้าเกิดมันเต็มจริงๆก็น่าจะได้มานอนนอกตรงนี้นะครับ
หลังจากที่เราได้อุปกรณ์การกางเต็นท์ครบเสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้ามาเลือกเต็นท์ที่เราจะนอนคืนนี้ได้เลยนะครับสำหรับครั้งนี้ผมก็เลือกเป็นเต็นท์ที่อยู่บนแคร่ด้านบนนะครับ เป็นเต็นท์เบอร์ห้านะครับ ผมคิดว่าตรงนี้วิวสวยที่สุดนะครับ
ไปไปดู
อ่ะ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเต็นท์ที่ผมเช่านะครับ เป็นเต็นท์เบอร์ห้านะครับ ติด แม่น้ำแควนะครับ เราสามารถมองเห็น แม่น้ำจากมุมนี้นะครับ อยู่ที่หน้าเต็นท์เลยนะ นี่ ตรงนี้ก็จะมี ที่ไว้นั่งเล่นด้วยนะครับ นี่ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทางเข้าเดินเข้ามาตรงนี้นะ เต็นท์นะครับ เป็นเต็นท์เบอร์ห้านะครับ ติดกับต้นมะขามใหญ่เลยนะ นี่ก็จะติดริมน้ำแบบนี้เลยนะครับ นี่ เช่าอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้ก็ เช่าเป็นเสื่อนะส้มเนาะ
เสือใบ
เสื่อ
ที่รองนอนสอง
ที่รองนอนสองอันผ้าห่มถุงนอน
เออแล้วก็ถุงนอน
หมอน เป็นยังไง ถุงนอนดีไหม
สะอาดมาก
เหรอ หอม
เออ <laughs> เต็นท์ก็ใหม่
<laughs> เต็นท์ใหม่ด้วยนะครับ สะอาดจริงๆนะ ผมว่าเป็นเต็นท์
ตั้งแต่ตั้งแต่ไปพักมาเนาะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ไปหาเช่าเต็นท์มาสองสามที่เนาะ ที่เอราวัณดีสุด
เออ
ไม่ใช่ว่าที่อื่นไม่ดีนะ ที่อื่นก็ดีระดับหนึ่งนะครับแต่ว่า
เออแต่พอมาเจอเอราวัณมันก็แบบ รู้สึกประทับใจ
ดีที่สุด <laughs> รู้สึกดีที่สุดนะครับ วิวที่เราสามารถมองเห็นจากหน้าเต็นท์เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้โห นี่ใครบอกว่าเช่าเต็นท์แล้วไม่ดีเสมอไปไม่ใช่นะครับ ครั้งนี้ได้มีโอกาสมาเช่าเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับ ต้องบอกเลยประทับใจเนาะ
อืม
ดูสิผ้าห่มเหมือนเป็นของใหม่เลย อืม แผ่นปูลงกลิ่นหอมนะ
กลิ่นหอมด้วย
อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเครื่องครัวนะครับ ผมไม่ได้ถืออะไรมาเลยนะครับ กะว่าจะมาฝากท้องเอาที่นี่เหมือนเดิมนะครับ ด้านหน้ามีร้านขายอาหารนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมจะออกไปหาอะไรกินนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงนะครับ ด้านหน้าเต็นท์ไม่โดนแดดนะครับ ร่มมากนะ อันนี้เป็นเต็นท์เบอร์ห้านะครับ ติดริมสุดติดต้นมะขามเลยนะครับ น่าจะวิวดีที่สุดแล้วนะครับ ในโซนเต็นท์เช่าของอุทยานนะครับ ก็โชคดีนะครับ พอดีมาถึงปุ๊บ คนที่เขาพักก่อนหน้าเขาออกพอดีนะครับ ก็เลยได้เต็นท์หลังนี้นะครับ ส่วนใหญ่ตรงที่มันอยู่ด้านบนตรงนี้จะเต็มไวหน่อยนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนจะมาก็ให้มาแต่เช้านะครับ ผมมาถึงนี่ สิบโมงกว่าๆ สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็ได้พอดีเจอคนที่อยู่ก่อนหน้าเขาออกพอดีนะครับ เดี๋ยวสักประมาณ บ่ายกว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินเล่นที่น้ำตกเอราวัณนะครับ ครั้งนี้ตั้งใจจะมาแก้มือนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเรามาปุ๊บ เราไม่ได้เดินถึงชั้นที่เจ็ดนะครับ มันเป็นอะไรที่คาใจมาตลอดเลยนะครับ ครั้งนี้ก็เออไหนๆมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเดินขึ้นข้างบนแก้มือนะครับ นะ ดีบรรยากาศดี เดี๋ยวเราจะไป กินข้าวก่อน
อืม
กินข้าวแล้วก็ ไปเที่ยวน้ำตก โอเค
ไปให้ครบไปให้ครบเจ็ดชั้นนะ
<laughs> รอบนี้ต้องครบเจ็ดชั้นแน่นอนนะครับ บางคนก็ถามนะครับว่าทำไมเราไม่เอาเต็นท์มาเอง <laughs> ตอนนี้คือผมยังไม่ได้ติดแหลกท้ายนะครับ ก็เลยของทุกอย่าง ก็เลยต้องใส่ใต้เบาะมาก่อนนะครับ
ใส่ได้เยอะเนาะ
อืม
เอาหมวกเขาลงก่อนเนาะมันจะได้เก็บ
โอเค
ใช่ไหม
บรรยากาศโคตรดี มีคนมาเล่นน้ำตรงนี้ด้วย
ถ้าเกิดว่าเรามากางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์ของอุทยานนะครับ เราสามารถจอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เดินไปเที่ยวที่น้ำตกได้เลยนะครับ แต่ครั้งนี้ผมต้องไปกินข้าวนะครับ ก็เลยจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วค่อยนั่งรถกอล์ฟไปนะครับ นี่ถ้าเกิดเราออกมาจากลานกางเต็นท์เราสามารถเดินไปทางซ้ายแล้วก็จะไปถึงน้ำตกได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะไปกินข้าวก่อนก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเลยนะครับ แล้วก็จอดนั่งรถกอล์ฟมาจะสะดวกกว่านะครับ แนะนำนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนขี้เกียจเดินผมแนะนำให้นั่งรถกอล์ฟนะครับ มันย่นระยะเวลาแล้วก็เก็บแรงไว้เดินขึ้นน้ำตกดีกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับ ครั้งนี้ผมก็ไปขี่รถกอล์ฟทั้งไปและกลับเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถกอล์ฟไปที่น้ำตกนะครับ รถกอล์ฟเข้าน้ำตกนะครับ ผู้ใหญ่ยี่สิบเด็กสิบบาท ได้ตั๋วยัง
ขาขาเข้าอย่างเดียวนะขากลับต้องซื้อใหม่ ผู้ใหญ่คนละยี่สิบ
เด็กสิบบาท
Yeah.
โอเค
สำหรับค่าบริการรถกอล์ฟนะครับเขาก็จะคิดเป็นเที่ยวนะครับไป ยี่สิบ กับ ยี่สิบ นะครับสำหรับไปก็ซื้อตรงนี้ส่วนขากลับก็ไปซื้อจากด้านในนะครับจะแยกกันนะครับรวมหนึ่งคนไปกลับก็สี่สิบบาทนะครับ
ถึงแล้ว โอ้ตรงนี้ต้องเช่าชูชีพนะ
นี่ไงห้องน้ำ
ยี่สิบบาท สองชั่วโมง อืม ถ้าเกิดไม่สวมเสื้อชูชีพ เขาห้ามเล่นน้ำนะครับ
เอาไม่เด็กอะ
โอเค ไป อ่า อันนี้น้ำตกชั้นที่หนึ่งนะครับ อ่ะ โอเค เมื่อกี้ก็เป็นน้ำตกชั้นที่หนึ่งนะครับ เลี้ยวไหม
เลี้ยวก่อน
เออ เลี้ยว เลี้ยวไปดูชั้นที่สองก่อน แล้วค่อยเดินขึ้นไป
เพราะว่าเดินทางนั้นมันต้องฝ่า
ใช่
ก่อนละ
โอเคโอเค เดี๋ยวเราเดินไปชั้นที่สามกันต่อเลยนะครับ หนึ่งถึงห้า มันจะไม่อยู่ไกลกันมากนะครับ เดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ แต่หลังจากห้าไปนี่แหละมันจะไกลหน่อย น้ำตกชั้นที่สามชื่อว่า
ผาน้ำตก
ผาน้ำตกนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ก็เป็นน้ำตกชั้นที่สามนะครับ ชื่อว่าผาน้ำตก
ผาเออผาน้ำตก
สวยเนาะ เวลาน้ำเยอะๆ สวยมากนะครับ น้ำตกชั้นที่สี่ อีกสองร้อยเมตร
ไม่มีเช็ค
โอเค อีกสองร้อยเมตรนะครับ
อันนี้อันนี้อะไรน้ำตกเหวนรกไหม
<laughs> นึกว่าน้ำตกเหวนรก
เออ
โคตรชัน ดูสิ โอ้ โอ้ชันเอาเรื่องอยู่นะ
เราเพิ่งกินข้าวอิ่มเลยนะ
เออ แล้วดูข้างหลัง โคตรชัน <laughs> สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองหาโอกาสมาดูนะครับ น้ำมันน่าเล่นมันสวยมันเย็นดีนะครับ ไปไปกันต่อ ตรงนี้จะมีป้ายเตือนนะครับว่าห้ามขึ้นน้ำตกชั้นที่ห้าถึงชั้นที่เจ็ดหลังเวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ น่าจะไกลนะ เดี๋ยวมันจะเดิน
ไกลแล้วมันมีระยะเวลาเดิน
เดี๋ยวมันจะเดินกลับมาไม่ทันนะครับเขาก็เลยกำหนดไว้ว่าห้ามเดินขึ้นชั้นที่ห้าถึงชั้นที่เจ็ดหลังเวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะครับเขาบอกว่าน้ำตกชั้นที่ห้าเดินอีกสี่ร้อยห้าสิบเมตรนะครับก็พูดง่ายๆอีกครึ่งกิโลนะครับโอเคไปต่อไหม
น่าจะถึงชั้นที่เราเดินตอนนั้นละ
เออ
แล้วก็จะไปต่อชั้นหกชั้นเจ็ด
โอเคไปลุย จากชั้นที่สี่ถึงชั้นที่ห้า สี่ร้อยห้าสิบเมตร
เหมือนหนึ่งกิโลเลย
ไกล โคตรไกลเลยครับความรู้สึก
เหนื่อย
เหงื่อท่วมแล้วตอนนี้ยิ่งสูงทางแบบยิ่งเอนดูโรขึ้นเรื่อยๆเนาะ
เหนื่อย
<laughs> โอ้ นู่น ถึงข้างบน แวะก่อนไหมหรือจะขึ้นเลยยาวเลยยาวเลย
ขึ้นเลย
ถึงสักที เป็นไงส้ม
เหนื่อยอันนี้เหนื่อยจริง
โอ้
มันเยอะมาก
ไป โอเคนะครับตอนนี้เราก็ <laughs> พิชิตทำสำเร็จแล้วนะครับจากที่ครั้งที่แล้วเราไปไม่ถึงชั้นที่เจ็ดนะครับครั้งนี้ก็สวยจริงๆนะครับน้ำตกชั้นที่เจ็ดใครที่มาเอราวัณก็มาให้ได้นะครับน้ำตกชั้นที่เจ็ดนะครั้งนี้เราทำได้แล้วนะครับ โอ<laughs> เคไป
ได้อะไรไปกินตอนเย็น
ไก่ย่างบางตา
กับ
กับ
ส้มตำ
เออส้มตำแล้วก็ข้าวเหนียว
อันนี้ก็เป็นอาหารเย็นเราวันนี้นะครับ เพราะว่าผมกับคุณส้มไม่ได้เอา เครื่องครัวมานะ
ฝากท้องกับไก่ย่างบางตา
งานนี้ <laughs> งานนี้หากินเอาข้างหน้า ช่วงหลังมารู้สึกเริ่มติดสบายแล้ว ไม่อยากขนอะไรมาแล้ว <laughs> มาเที่ยว อ่า สำหรับทริปนี้นะครับผมก็มีอุปกรณ์ camping เจ๋งๆมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับ นั่นก็คือเจ้าโคมไฟ Flextail Tiny Repeller S ซึ่งคุณสมบัติสามารถเป็นเครื่องไล่ยุงและไฟ camping ได้ภายในเครื่องเดียว มีโหมดป้องกันยุงได้ถึง สาม โหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมด camping โหมด Outdoor หรือ Super Mode แต่ละโหมดก็จะป้องกันยุงในระยะที่แตกต่างกันนะครับ ตั้งแต่ สิบ ฟุตไปจนถึง สี่สิบ ฟุตเลย โดยทั้ง สาม โหมดนี้ตัวเครื่องจะทำความร้อนได้อย่างรวดเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศานะครับ ภายใน ห้าสิบ วินาที นอกจากนั้นโหมดความสว่างก็สามารถปรับได้ สาม โหมดนะครับ ตั้งแต่ความสว่างที่ ห้าสิบ ลูเมน สองร้อย ลูเมน และสูงสุดที่ สี่ร้อย ลูเมน ซึ่งความสว่าง ห้าสิบ ลูเมน สามารถเปิดได้สูงสุดถึง สี่สิบ ชั่วโมงเลยนะครับ นอกจากนั้นตัวเครื่องยังป้องกันน้ำได้ถึงระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ไม่ว่าจะเป็นความชื้นหรือฝนตกเราก็สามารถใช้งานได้อย่างสบายๆ เดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปรีวิวเจ้า Flextail Tiny Repeller S ไว้คลิปต่อไปนะครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากจะแนะนำนั่นก็คือเจ้า Flextail Max Lantern ที่ผมทำคลิปรีวิวไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งครั้งนี้ผมได้มีโอกาสเอามาใช้งานก็ต้องบอกเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นการสร้างบรรยากาศหรือการให้แสงสว่างก็เพียงพอต่อการใช้งานได้อย่างสบายๆ นอกจากนั้นตัวเครื่องเองยังสามารถสร้างไอน้ำทำเปลวไฟเสมือนจริงได้ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นโคมไฟที่น่ามีไว้ติดตัวเวลาไป camping เป็นอย่างมากนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเจ้า Flextail Max Lantern ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมทำรีวิวไว้ก่อนหน้านี้ได้นะครับ โอเคสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็จะประมาณนี้ เดินเที่ยวน้ำตกเสร็จก็กลับมาพักผ่อนที่เต็นท์นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพกันนะครับ
สวัสดีตอนเช้านะครับ เช้านี้ อากาศที่ อุทยานแห่งชาติเอราวัณ เย็นมากนะครับ อากาศดีสุดๆ แต่ จะมีข้อเสียเดียวก็คือ เวลานอนมันจะได้ยินเสียงรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ เออ วิ่งทั้งคืนเลย มาตอนเช้าก็ได้ยินเสียงแบบ ดังหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ มันจะได้ไม่เหงา <laughs> เออ ตอนนี้ที่ อำเภอศรีสวัสดิ์ ยี่สิบสอง องศานะครับ นี่ดู ตอนเช้าที่หน้าเต็นท์นะครับ โอ้โห วิวโคตรดี นี่ถ้าไม่ใช่เต็นท์เช่าเราก็คงจะไม่ได้เห็นวิวอะไรแบบนี้นะ สวยมากนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังเป็นเต็นท์ ของอุทยานนะ ของเราอยู่ด้านบนนะ ก็จะเห็นน้ำแบบนี้ โอ้ย บรรยากาศโคตรดี <laughs> ไม่กลัว ไม่กลัวว่ะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มาเช่าอุปกรณ์กางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับ เราต้องไปคืนอุปกรณ์กางเต็นท์ทั้งหมดก่อนเวลาเที่ยงนะครับ จากนั้นก็ให้เราเอาใบยืมอุปกรณ์ไปชำระเงินที่จุดติดต่อค้างแรมที่ด้านหน้าที่เราติดต่อเข้ามานะครับ สำหรับการกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณสำหรับทริปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เผื่อไว้นะครับ เผื่อจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่อยากจะขี่มอเตอร์ไซค์มากางเต็นท์เช่าอุปกรณ์ เที่ยวแบบ สองวันหนึ่งคืนที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อสงสัย ที่ผมอาจจะรีวิวขาดตกบกพร่องไปก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ